สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านค่ะ คลิปนี้เราก็ยังพาเพื่อนๆอยู่ที่ตลาดต้นไม้สวนสัตว์จังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งเรามาอัปเดตราคาไม้ชนิดต่างๆ ที่ตลาดต้นไม้แห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันค่ะว่า ราคาไม้ตลาดนี้จะถูกจะแพงแค่ไหนค่ะ
ช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยว ท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยจะอยู่ที่ไหนพาไปเที่ยวชมบอนสีสายพันธุ์หายากสวยงามหลายหลากเป็นที่นิยมตลาดน้ำชื่อดังติดลมตลาดน้ำชื่อดังติดลมจะพาเที่ยวชมไปดูของดีอัปเดตทุก
มาอีกร้านหนึ่งค่ะเช็คราคาบอนสีกันค่ะ
มีคนสนใจ ครับไม้สวยยกประกวดครับเขาเดินมาดูมีคนสนใจครับก็ส่ง
โอ้โหต้นนี้ฟอร์มกอ อันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
กรรมการมามันมีอยู่แล้วแต่มีก็มีมากนั่นเอง
350 บาท อันนี้ใช่ตะวันชิงภพไหม
โอ้โหไม้กอ
ราคาเท่าไหร่คะ
เป็นไง ไม้ไข่
400 บาทฟอร์มกอเช่นเดียวกันค่ะและอันนี้ชื่ออะไรคะ
ที่แน่ๆครูต้องมีไม้กอวันนี้ไม้กอเยอะแน่นอนครูต้องเล็งไม้กอเพราะว่า
ลูกไม้ แล้วฟอร์มกอนี่เปิดราคาเท่าไหร่คะ
ไม้กอ
300 บาทและนี่ล่ะคะ
ขายไปแล้วเหรอ
โอ้โหใบใหญ่มากเลยค่ะสร้อยสังวานเปิดราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
200,000 ประกวดครั้งแรกในประเทศ ยังไงไม้กอต้องเยอะแน่นอน
500 บาทแล้วหนุมานอมพระพราต้นนั้นล่ะ
ต้นสองยอดที่เขาไม่เข้า
500 บาท
เพราะว่าสองยอดน่ะมันต้องเขาจะตัดออกเลย
แล้ว อันนี้ใช่นางรากสดไหม
ไม้มีสองยอดแต่ราคาดีเหลือเกิน
เปิดราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ไม่มีนะ
500
โอ้
เสียงดัง
ถ้าอยู่วันนี้นะหายใหญ่บึ้กเลย
เดี๋ยวเราต้องตะโกนแข่งกับไมค์ค่ะ โอ้โห
ข้างนอกมันโอ้ย
หนุมานอมพระพาต้นนี้ดูค่ะ
อะไรมาครับเนี่ยมันเงา
แล้วก็เป็นฟอร์มกอนะคะแตกหน่อออกมาเยอะเลยค่ะหนุมานอมพระพา
เมื่อวาน ดูแห้งแล้งอยู่
500 บาทใช่ไหมคะ500 บาทดูค่ะด
วันนี้แวบๆเนี่ยูไม้ใครก็ไม่รู้หน้าถอยรถเหยียบ
เป็นไม้แบบ เอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มประกวดค่ะ500 บาทใบเบิ่มเลยค่ะแล้วนี่คืออะไรเอ่ย
นี่เหรอนี่ไงเรียกไม้ดำ
นี่คืออะไรคะ
นี่คืออันนี้คือไม้แปลกเหรอ
ใบใหญ่จังเลยอ่ะ
แล้วพวกเราใช้แคะ
สุครีบจัดทับนะคะต้นนี้เปิดราคาที่500 บาทเช่นเดียวกันค่ะร้านนี้แล้วก็จะมีไก่เศรษฐีทับบางแก้วเหรอ
อ๋อดิ
อ๋อนี่ทับบางแก้ว
แคะ ไม้แคะ
ทับบางแก้ว3ต้น 100 บาท
ตอนนี้มีน้อยมาก
และนี่คืออะไรคะ
นี่คือมณีล้อมเพชร
มณีล้อมเพชรต้นใหญ่นี่เปิดราคาไหม
นี่เป็นกากบาท
500ค่ะ
500แล้วต้นเล็กอ่ะ
วันนั้นจะยกกลับบ้านแล้ว
ต้นเล็ก 50 บาท
ส้มดึงไว้ นี่ไง
ต้นใหญ่500ต้นเล็ก 50 บาทเจ้าพระคุณค่ะแล้วต้นนี้คืออะไรคะเนี่ย
เนี่ย สี่แฉก นี่ไม่ใช่ทุกใบต้องแฉกทุกใบ
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้าน350 บาทรัศมีเงินเท่าไหร่คะ
มีเงินก็350
350 บาท
แคะ ไม่โตเต็มที่คือ
โอ้โห กระถางนี้มีเป็น10 ต้นค่ะดูค่ะ
ใหญ่กว่านิ้วโป้งหน่อยนึงถึงสุดของมันแล้ว
เป็นฟอร์มกอหัวต้องใหญ่แล้วเนี่ย
ถ้าเกินนิ้วโป้งไป
โอเคค่ะ
นี่ไม่แคะ
แล้วดารานพรัตน์ตรงนี้ล่ะคะ 450
อ่ะ
ทุกต้นเลยเหรอ ทุกต้นเลย
ฝั่งนี้ไม้ด่างสี
450 บาท ป้ายสวยๆแบบนี้ค่ะ 450 บาทนี่ค่ะ 450 บาท 450 บาทค่ะ 450 บาท ร้านนี้ปกติแล้วนำไม้ไปวางจำหน่ายที่วัดพระนอนจักรีใช่ไหมคะ
นิดหน่อยไม่ได้นะ ไม่ได้ต้องให้ดำอย่างเดียวนะดำปิ๊กเลย
วันเสาร์เนาะ วันเสาร์และวันอาทิตย์
ดำแต่เขียวเขียวอยู่แต่อมดำได้
วันอาทิตย์อยู่ที่ลพบุรีเนาะ
แต่ว่าด่างจะมีด่างไม่ได้
ถ้าท่านใดสนใจค่ะสามารถมาอุดหนุนได้ส่งออนไลน์ไหมคะไม้
โอเค จะได้รู้กัน ไม้ไม่เขียวดำใบเดียวได้ซุกได้ไหม
ส่งออนไลน์ไหม ส่งออนไลน์ด้วยนะคะ
ฮะซุกได้ไหมหยอกกันถ้าเกิดใบล่างด่างแล้วเอาตัดใบล่างทิ้งอ่ะ
แจ้งราคาไปเมื่อกี้ยังไม่ได้รวมค่า
อ๋อ ถ้าไซส์ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์แบบนั้น
แอบเขาเรียกว่าแอบ
กระถางใหญ่ๆแบบนั้นไม่ส่งนะ ส่งแต่ต้นเล็กๆต้องการไม้ชนิดไหนนะมีเยอะเลยนะคะสามารถโทรสอบถามได้
โอ้6 นิ้ว 8 นิ้วมาแล้วพวงมาลาพันไม้มาแล้วเริ่มทยอยไปแล้วเขียนป้ายไว้ตั้งนานแล้ว
โทรสอบถามได้ค่ะ
แหม หมายเลข35เราจองไว้ตั้งแต่เมื่อวานมาไม่ทัน
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าท่านใดสนใจไม้ร้านนี้นะ 061-989-4479 ค่ะ
นี่ต้นเดียวที่ให้ดูนี่โอ้ อันนี้ได้สวยเลยเนี่ย
ไม้ฟอร์มกอใหญ่ๆค่ะ ราคาเบาๆค่ะ โทรมาสอบถามกันค่ะ
โอ้โห
หรือว่าอยู่ใกล้วัดพระนอนจักรีนะคะ สามารถตามไปอุดหนุนได้นะคะ วันเสาร์ค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็มาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่ สวนสัตว์จังหวัดลพบุรีนะคะ ด้านหลังนะคะ เพื่อนๆขับรถมาด้านหลัง
ไม้กอครับ
ดูค่ะดูมีไม้หลายชนิดเลยนะ มีไม้อยู่หลายชนิดเลยไม้ด่างรวมทั้งโชคเก้าชั้นค่ะ
ไม้แปลกก็ลงไม้แปลกครับ
โอ้โห บอนสีก็เยอะราคาเบาๆ โทรมาสอบถามกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เราต้องพึ่ง อ่ะลืมแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะคนรับไม้กระถางนะครับ
มาชมบอนสีกันต่อค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตรงนี้โอ้โห20 บาท เจ้าบคุณเอ้ย20 บาท นี่ส่วนใหญ่เป็นไม้มีชื่อไหมคะเนี่ย
ลูกไม้ครับ
เป็นลูกไม้เหรอคะ
ครับลูกไม้กับไม้มีชื่อ
ปนอยู่กับไม้มีชื่อนะคะ
ดาวเพียงดิน
นางดาวเพียงดินเหรอ
ดาวเพียงดินเพียงดินอะไร
ดาวเคียงดินนะคะอ๋อเขาคล้ายๆนางเสือดาวค่ะต้นนี้ อือหือ แล้วก็เป็นลูกไม้นะคะต้นนี้น่าจะเป็นลูกไม้ ตรงนี้ต้นละ20 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง4 นิ้วค่ะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกไม้คละอยู่กับไม้มีชื่อนะคะ อันนี้ใช่หงเหินไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่ครับอันนี้ลูกไม้
อันนี้ก็ลูกไม้เหรอ
ครับ
อ๋อเขาเหมือนหงเหินเนาะ เนี่ยมีหลายต้นนะคะ ตรงนี้ก็คือลูกไม้นะ บางทีอ่ะผสมกันออกมาแล้วหน้าตาก็จะไปคล้ายพ่อคล้ายแม่เขาเนาะ อันนี้ก็เหมือนไก่ตัวงาม ก็เป็นลูกไม้ไหม
อันนี้ อันนี้ไก่ตัวงามเลยครับ
อันนี้ไก่ตัว
<laughs>
<laughs> อันนี้ของแท้นะคะ ต้นละ20 บาท 20 บาทค่ะ แล้วปกตินำไม้ไปวางจำหน่ายที่ไหนคะเนี่ย
ไงมาครั้งแรก
มาครั้งแรกเลย โอ้ มาครั้งแรกเลยค่ะ อุ้ยแล้วอย่างเงี้ยถ้า FC แบบเห็นแล้วเนี่ยอยากได้แล้วจะไป F ที่ไหนคะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ได้ขายครับจะขายเฉพาะงาน
ไม่ เอาเป็นว่าไม่มีใครมาทันแล้วค่ะ ไม่มีใครมาทันนะคะ เพื่อนๆค่ะส่งออนไลน์ไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ
ไม่ส่งด้วยอุ้ยตายแล้ว แล้วจะ ถ่ายให้ชมความงามค่ะเพื่อนๆค่ะ คงมาไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่า ส่วนนี้ค่ะ เลี้ยงไม้เอาไว้ชมเองนะ แล้วดูสิดูราคาเจ้าประคุณค่ะ20 บาท โอ้โห แต่ละต้นสวยงามมากเนี่ย20 บาทหมดเลยนะตายแล้วแล้วจะเป็น FC ค่ะ <laughs> มาอุดหนุนไม่ได้แล้วค่ะไม่ทันอุ้ยต้นนี้กระดูก โหมีชื่อไหมต้นเนี้ย
ลูกไม้ครับ
นี่ก็ลูกไม้กระดูกสวยเด่นมาก เขาเป็นสีอะไรเนี่ยตองอ่อนเหรอ ตองอ่อนกระดูกขาวแล้วก็กัดสีแดง
ครับเป็นสี ก็
สุดยอดสุดยอด100 บาท
ครับ
ต้นนี้น่าจะมีหลายหน่อแล้วเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ
หลายหน่อแล้วเนาะ อุ้ย แต่แล้วถ้า FC ทางบ้าน อยากได้ทำไงเนี่ยต้นละ20 บาทเนี่ย ไม่ส่งอ่ะ
ครับ
ส่งทางผ่านใช่ไหมคะนัดรับเอาใช่ไหมอ๋อแล้วอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ผมอยู่วัดมณีครับ
วัดมณีวัดมณีลพบุรีนี่เหรอคะอยู่ลพบุรีนะคะงั้นฝากเบอร์ไว้หน่อยเบอร์อะไรคะ
082
082
233
233
4034
4034นะคะท่านใดอยากได้ไม้ต้นละ20 บาทค่ะคุณต้องนัดรับเอาอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ถ้า FC ทางบ้านอยู่ลพบุรีค่ะก็สามารถ
ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับพ่อค้าที่
เข้ามา F ที่สวนได้เนาะ
ก็ได้ครับ
โอเค
ได้จองล็อกไว้นะครับ
ดูค่ะดู
เมื่อวานนี้
20 บาทราคาถูกมากเลย20
ขายกัน
บาทค่ะ
ค่อนข้างได้เกือบทุกร้านนะครับเพราะฉะนั้น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านใด
ไปเลย 2,000 บาท ได้ตั้ง5,000อย่างเงี้ยมีไหม ฮะพี่ปุ๋ย ฮะ ที่สี่ได้5,000ชนะที่หนึ่งอ่ะ มีใครใจถึงไหม ผมให้ที่ใครได้ที่สี่เอาไปเลย5,000
ค่ะ ตอนนี้เราพาเพื่อนๆอยู่ที่ตลาดต้นไม้สวนสัตว์จังหวัดลพบุรีนะคะ เรามาอัปเดตราคาไม้ชนิดต่างๆค่ะ ในงานประกวดโชว์9ชั้นนะคะ บอกเลยนะคะว่าตลาดนี้ค่ะ มีไม้หลากหลายชนิดให้เก็บเลยนะคะ รวมทั้งกระถางต้นไม้แล้วก็ดินปลูกค่ะ
ตรงนี้เศรษฐีเงินหนาค่ะมีหลายไซส์หลายขนาดค่ะตรงนี้กระถางใหญ่อย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
กระถางใหญ่ตัวนี้เป็นตัว Predator ครับ บางส่วนเรียก Cobra ตัวนี้ยิ่งใหญ่ใบยิ่งบิด
นี่นะคะ
ใบจะใหญ่ใบจะกว้าง อันเนี้ย5,500ครับ
อ๋อ ใบเขาจะบิดเกลียวใช่ไหมคะ
ใช่ใบเขาจะบิด
เอาราคาใหม่เท่าไหร่นะ
5,500 บาท
5,500 บาท
ครับ
แล้วอย่างนี้ล่ะคะ
ทุกกระถางครับเท่ากันไซส์นี้
5,500 บาทนะไซส์นี้นะ
ลายดุๆเลยครับ
ไซส์นี้ลายดุๆเลยค่ะนี่ค่ะ
ครับ
นี่เอาไปนี่ยกยอดได้เลยไหมเนี่ย
อันนี้ยกมาแล้วครับ ยกมาแล้วได้
อ๋อนี่ยกมาแล้ว
2 เดือนเข้าเดือนที่3แล้ว รออีกสักหน่อยหนึ่ง
อ๋อต้องรออีกสักหน่อยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วไซส์เด็กๆอย่างนี้ล่ะคะไซส์เล็กลงมา
ไซส์เด็กๆ ตัวนี้จะเป็น Super Bowl ครับ
ซูเปอร์โบว์
ใช่ ที่ใบกลมใบกลมเป็นอุ้งเป็นถ้วย
อันนี้เปิดราคา
พอเต็มฟอร์มใบเขาจะเป็นถ้วย
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นะคะ
ครับผม
อย่างนี้เปิดราคาที่
อันนี้2,500ครับ
2,500 บาท
ครับ
ราคาเดียวกันหมดไหม
ครับเดียวกันหมดเลยครับ เลือกได้เลยครับ
หมดทุกกระถางเลยนะคะ 2,500 บาท
ครับ แล้วแต่คนชอบฟอร์มต้น ฟอร์มใบลายด่างหรือ
ค่ะ ค่ะ
ได้หมดเลยครับ
ค่ะอย่างนี้นะคะแล้วนี่ล่ะสีชมพูนี่คืออะไร
สีชมพูเป็น Pink Princess Marble ครับ Marble King
พิงอันนี้นะคะ เปิดราคาที่
ครับ 900ครับ
900 และไซส์เล็กลงมา
อันนี้เท่ากันครับสองกันนะครับผม
เท่ากันนะคะ สีมาเต็มเลยนะคะ
ใช่
สีมาเต็มแล้วข้างหลังนั่นล่ะคะ
Aurea ครับ
ออเรีย
Monstera Aurea
มอนเตล่านะคะ
ใช่
อันนี้เปิดราคาที่
อันนี้850ครับ
850 บาท ราคาเท่ากันทุกกระถางไหมคะ
ครับผม
850 บาททุกกระถางเลยนะคะ
เป็นไม้ยอดหมดเลยครับ
มายอดมา
ไม้ยอด4 บาท
อันนี้มีหลายชนิดเลยนะคะ แล้วมาดูโชคเก้าชั้นค่ะ มาดูโชคเก้าชั้นตรงนี้
โชคก็ชั้นก็จะมีอันนี้เป็นฟอร์มเหมือนคล้ายๆออกแนวเขาแกะนะครับ
นี่นะ
ครับ
อุ้ยทรงใบสวยจังเลยอ่ะต้นนี้
ก้านแดงแป๊ด
เปิดราคาที่
ไม้เม็ด อันนี้1,500 บาทครับ
1,500 บาท อันนี้เป็นไม้เม็ดเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไม้เม็ดค่ะ แล้วมาดูตรงนี้
ครับ ตัวนี้จะเป็นอันนี้เต็มฟอร์มเป็นส้มนะครับตัวนี้
อันนี้
อันนี้จะเป็นไม้ส้ม
จะเป็นไม้สีส้มนะคะเวลาเต็มฟอร์มมาเนาะเปิดราคาที่
ใช่ ใช่ครับแต่มีใบเสียหน่อยนึง
ค่ะ
อันนี้2,000ครับ
2,000 บาทนะ
ครับ
แล้วตรงนี้เท่ากันไหม
อันนี้มีต้นนี้ครับ
ต้นนี้
มีต้นนี้ที่เป็นลูกทับทิม
ลูกทับทิมต้นนี้เปิดราคา
ใช่เป็นไม้เม็ดนะครับ อันนี้3,000ครับ
3,000 บาทนะคะ เป็นไม้เม็ดเช่นเดียวกันนะ
ครับ
สวนอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
สีข้าวแล้ว อยู่ในค่ายทหารครับผมปลูกไว้หลังมัน
<laughs> อันนี้งานอดิเรก
ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> งานหลักรับราชการนะคะ แล้วไม้เยอะไหมคะ ไม้ที่ปลูกเอาไว้เลี้ยงเอาไว้
ก็มีที่เป็นสะสมครับสะสมถ้าอันไหนที่มันเยอะก็ค่อยเอาออกมา
สะสมนะคะ ก็แบ่งปันอยากให้ฝากเบอร์ได้ไหมคะ
ใช่ ครับ091ครับ
091
887
887
7794
7794 นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ท่านใดสนใจจะเก็บโชคเก้าชั้นค่ะ สามารถโทรสอบถามได้นะ อยู่ลพบุรีนะคะอยู่ลพบุรีค่ะ
ครับ ใช่ครับ
โทรสอบถามเส้นทางแล้วก็ไปเอฟไม้ที่บ้านที่สวนกันค่ะ
ได้เลยครับ
มีโชคเก้าชั้นแล้วก็มีเศรษฐีเงินหนานะ
อยากให้มาเลือกเองเลยครับ
ท่านใดสนใจโทรสอบถามกันค่ะ เบอร์อยู่ใต้คลิปนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ดอกอะไรมั่งนี่ บานชื่น เฮ้ยดอกเหลืองๆนี่เขาชื่ออะไรคะเนี่ย แก้วพวงดวงใจ มีดอกแก้ว มีดอกดาวเรือง มีหงอนไก่ แล้วก็จะมีพืชผักสวนครัวไม้กินผลชนิดต่างๆค่ะ ร้านนี้ มีครบเลยนะคะเนี่ย ขายประจำอยู่ที่ ตลาดต้นไม้ สวนสัตว์ลพบุรีนะคะ มาอุดหนุนกันค่ะ ร้านนี้ค่ะ ร้านนี้ก็จะมีบอนสีจำหน่ายอยู่หน้าร้าน แล้วก็มีกระถางต้นไม้นะคะ กระถางต้นไม้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีบอนสีค่ะ ร้านนี้นะคะจะขายประจำอยู่ที่สวนสัตว์ลพบุรีค่ะ มีบอนสี มีตู้บอนอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีไม้อยู่หลายชนิดเช่นเดียวกันค่ะ รวมทั้งอันนี้น่าจะเป็นออดิบมั้งคะ ออดิบนี่ทานได้นะออดิบ ทานได้แล้วก็เป็นไม้ประดับสวยๆได้ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ มางานประกวดไม้แล้วก็มาอัปเดตราคาไม้ให้กับเพื่อนๆค่ะ มาเช็คราคาบอนสีอีกร้านหนึ่งค่ะ
ครับครับ ครับ ไอ้ชายชนครับไปหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ยอดมงกุฎ ทอฝัน ผู้หญิงทอฝันนะ
ยอดมงกุฎนี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่คะ
80 บาทครับ
โอ้ ไซส์แม่พันธุ์80 บาทสวยๆนี่นะคะ
ครับ
F ไปแล้วค่ะ มีคน F ไปแล้วค่ะ80 บาท แล้วทอฝันต้นนี้ล่ะคะอาจารย์ขายของก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
80เหมือนกันครับ
โอ้โห
โอ้ เราทำเองแล้วก็แบ่งปันกัน
ดูองค์หญิงทอฝันต้นนี้ก็80 บาทค่ะ นารีบูรพาอสงไขยตะวันชิงภพใช่ไหมคะต้นนี้ตะวันชิงภพเท่าไหร่คะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ 50 บาทครับ
50 บาท อาจารย์ขายของก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูเบรกก่อน ดูค่ะเศรษฐีสุพรรณตรงนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์มีหัวเลยนะคะ ราคา80 บาทเจ้าบคุณ ดูค่ะ เศรษฐีสุพรรณต้นละ80 บาท ต้นใหญ่ๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ และตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือลูกของเจ้าปอแก้วนะ ลูกของเจ้าปอแก้วเงี้ยอาจารย์เปิดราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
100ครับ
100 บาทนะ ลูกของเจ้าปอแก้วแล้วนารีบุรพาล่ะคะ
นาลีบุรพา80 บาทครับ
80 บาท องค์หญิงทอฝันล่ะคะ
80ครับ
80 บาท อสงไขยก็80อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
สาวนครชัยศรีหน้าแดง
สาวนครชัยศรีหน้าแดงหน้าแดงชมพูเลยนะคะ เปิดราคาที่
100ครับ
100 บาท ต้นละ100 บาทนะ แล้วต้นถัดมานี่คืออะไรคะ
เจ้าสัวครับ
เจ้าสัว เจ้าสัวเปิดราคาเท่าไหร่คะ
100ครับ
100 บาท และทรัพย์เจริญล่ะคะ
รับเจริญก็100ครับ
ต้นละ100 บาทค่ะ ทรัพย์เจริญแดงดุๆแบบนี้ค่ะ แล้วอับสรสวรรค์ตรงนี้ล่ะคะ
100ครับ
100 บาท อับสรสวรรค์ค่ะ100 บาทสวยมากเลย ดูค่ะดู และเจ้าจักรพรรดิล่ะคะ
100ครับ
100 บาท ยอดมงกุฎ
80 บาท
80 บาท แล้วถัดมานี่คืออะไรคะอาจารย์
ดวงอำพรครับ
ดวงอมพร
ครับ
ทั้งสองต้นเลยไหมคะ
ทั้งสองต้นครับ
ต้นเล็กเปิดราคาเท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาท แล้วต้นใหญ่ล่ะคะ
ไอ้ต้นใหญ่นี่100
ต้นใหญ่100 บาทค่ะ แล้วตรงนี้คือนพเก้าไหมคะ
นพเก้าครับ
นพเก้าเปิดราคาเท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาท อันนี้ใช่น้านนท์ไหมคะ
ใช่ครับ
น้าเมืองนนท์เท่าไหร่คะ
100ครับ
100 บาท ต้นนี้คืออะไรคะ
พันเรืองครับ
พันเลืองนะตับวีรชนนะคะต้นนี้พันเลืองค่ะ
ครับพันเรือง ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาทค่ะ อาจารย์คะแล้วปกติแล้วนำไม้ไปวางจำหน่ายที่ไหนคะ
ยังไม่เคยจำหน่ายเลย
เพิ่งออกมานะคะ
เพิ่งออกมาวันแรก
อ๋อ อยากให้อาจารย์ฝากเบอร์หน่อยค่ะ
089
089
515
515
4901
4901 นะคะ ท่านใดสนใจไม้ค่ะ โทรสอบถามเส้นทางแล้วไปซื้อไม้ที่สวนได้
ครับที่สวนตรงข้ามอบตห้วยกบ
อยู่ลพบุรีนี่นะคะอาจารย์อ๋ออยู่ลพบุรีค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าท่านใดสนใจค่ะเบอร์อยู่ใต้คลิปนะคะโทรมาสอบถามกันค่ะไม้ท่านทำเองค่ะราคาถูกๆราคาเบาๆค่ะโทรมาสอบถามกันค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ลพบุรี ผมดูรายการบ่อย
ขอบคุณ มาเช็คราคาไม้กันต่อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นำไม้มาวางจำหน่ายที่นี่นะปกติแล้วนำไม้ไปวางจำหน่ายที่ไหนคะเนี่ย
ก็มีวัดพระนอน
วัดพระนอนจักรีวันเสาร์
วัดป่าเลไล
วัดป่าเรไรวันอาทิตย์
แล้วก็มีวัดบางทีก็วัดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
อ๋อบางทีก็ไปหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่อยุธยามากนะคะ
ครับ
อยู่ใกล้ที่ไหนสามารถไปอุดหนุนที่นั่นเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะสามารถโทรสอบถามได้ว่าวันนี้ไปจำหน่ายไม้ที่ไหนนะคะมาดูกันค่ะโชคเก้าชั้นตรงนี้ค่ะโชคเก้าชั้นตรงนี้เราเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ อันนี้อยู่ที่2,500
2,500 บาทและต้นถัดมาค่ะ
อันนี้ 3,000
3,000 บาทต้นถัดมาค่ะ
4,000
4,000 บาทค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้นนี้ค่ะ
อันนี้ก็อยู่3,000
3,000 บาท
อันนี้3,500
3,500 บาทและต้นนี้ค่ะ
2,500
2,500 บาทและต้นนี้ค่ะ
อันนี้2,500
2,500 บาทค่ะแล้วต้นนี้ค่ะ
ดูให้ถูกต้นนะครับ
อันนี้อยู่ที่ 2,000
ค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆยกไม้
2,000 บาทนะ ปกติแล้วโชคเก้าชั้นนี่เลี้ยงเยอะไหมคะ
ดูหมายเลขให้ถูกต้นนะครับ
ก็เพิ่งเริ่มจะเลี้ยง ได้ไปอยู่ประมาณสัก500ต้นได้ครับช่วงนี้
โอ้500 ต้นเลยนะ
ครับ
คือชนิดที่ว่าคุณอยากได้ไซส์ไหนสามารถโทรสอบถามได้เลยขอดูหน้าไม้ได้นะคะ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
มาดูกันต่อบอนสีตอนนี้บอนสีตรงนี้มีชื่อไหมคะ
ฮะ ก็มีชื่อบ้างแล้วก็มีชื่อส่วนใหญ่แล้วก็มีลูกไม้เมล็ดที่ทำ
ส่วนใหญ่แล้วมีชื่อเนาะ
เจ้าหน้าที่เราดูด้วยนะครับที่ไม้ยังหาไม่เจอช่วยดู
มีศิลาหุ้มทองมีองค์หญิงทอฝัน
หมายเลข
แล้วก็มีเจ้าจักรพรรดิ
ข้างกระถางให้ด้วย
เจ้าจักรพรรดิ
นะคะ
นะครับ
แล้วตรงนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ค่อยๆทำนะครับเพราะว่าไม้มันเยอะ
เนี่ย ตรงเนี้ย 50 บาทหมดเลย
แล้วก็หลายสวน
50 บาทหมดเลย
นะครับ
ครับ
แล้วมีนี่ด้วย
แล้วก็ไม้แต่ละต้นราคาค่อนข้างแพง
ครับ นาง
สวหะนาง
สาวหะ
ใจเย็นๆดูให้ทั่ว
สวหะนะแล้วก็มีณเมืองนนท์ค่ะไม้ตรงนี้มีชื่อทุกต้นนะคะเพื่อนๆขานี่ค่ะราคา50 บาท
หมายเลขอะไรครับ
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นลูกไม้ครับ
อันนี้ลูกไม้นะราคา50 บาทเช่นเดียวกัน
เป็นไม้กระถางขนาดเท่าไหร่ครับ
พญานาคราช
ครับผม
50 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ไก่ทองประเสริฐ
ไก่ทองประเสริฐนะ50 บาทค่ะแล้วเสน่ห์จันทร์ต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้เปิดอยู่ที่1,500ครับ
1,500 บาทเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนาะ
อันนั้นมันเป็นกาย
เจอไหมครับ
อ๋อจะกลายไป
เจอไหม
เป็นโกเมนหรือเป็นบุตรเนี่ยเขาบอกแต่ผมซื้อน้ำบุตรกายมา
นะคะ อ๋อแล้วมาดูต้นนี้ค่ะใบกลมนี่คืออะไรคะ
อันนั้นจะเป็นลูกไม้ครับ
เปิดราคาไว้ที่
น่า50 บาท
50 บาทเหมือนกันอันนี้ไก่ไหม
ใช่ครับไก่สน
ไ
ให้ครบ
แตง
ก่สวนแตงนะ
ไหมครับ ใจเย็นๆครับ
ราคา50 บาทค่ะไก่สวนแตง
พื้นที่มันแคบอยู่
เดี๋ยวไปดูกันต่อแล้วด่างสวยๆนี่คืออะไรเนี่ย
เลยมันสูงกันอยู่ มันอาจจะบังกัน
อันนี้ลูกไม้ครับพี่
นี่ลูกไม้
ครับ
เอาเป็นว่าในเนี้ย50 บาทหมดเลย
ครับ
ลูกไม้ต้นนี้ก็50 บาทพญานาคราชมีเยอะค่ะแล้วนี่ก็คือนพเก้านพเก้าก็50
นพเก้า
บาทต้นนี้ชื่ออะไรคะ
อันนะเท้าหิรัน
ท้าวหิรัญพนาศูนย์50 บาทค่ะแล้วก็มีรัตนสิน50 บาทค่ะองค์หญิงทอฝัน50 บาทอาสงอันนี้
ผมพิมาน
พรหมพิมานนะคะ50 บาทค่ะเขาคล้ายๆอสงไขยเนาะพรหมพิมานค่ะต้นนี้อันนี้นารีบุรพาไหม
ใช่ครับ
นารีบุรพา50 บาทค่ะดูค่ะเรามาเจอนางสวาหะสวยมากเลยค่ะต้นนี้ราคา50 บาทค่ะนางสวาหะสวยมากแล้วก็มีเจ้าจักรพรรดิอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
นั้นเป็นลูกไม้ครับ
ลูกไม้นะราคา50 บาทเช่นเดียวกันค่ะโอ้ยเพื่อนๆค่ะถ้าอยู่ใกล้ที่ไหนไปอุดหนุนได้นะวันเสาร์จำหน่ายไม้ที่วัดพระนอนจักรีค่ะแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะที่วัดป่าเรไรสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็บางอาทิตย์ก็จะไปอยู่ที่หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะคะอยู่ใกล้ที่ไหน ไปอุดหนุนก็ได้ที่นั่นมีพริกด่างด้วย
ด่าง
ต้นละเท่าไหร่เนี่ย
ต้นละ100ครับ
100 บาทอันนี้คือนางมณีวาสนา
ใช่ครับ
นี่100 บาทแล้วก็รักเอย100 บาท ศิลาหุ้มทอง100 บาทอันนี้คืออะไรคะ
สาวนครชัยศรี
สาวนครชัยศรีค่ะราคา100 บาทตรงนี้คือหนัง100 บาทเนาะเป็นไม้เคยแลค่ะ
กะเพราพึ่งพาคนครัวกะเพราด่าง
มีกะเพราด่างด้วย โชว์ความสวยได้ด้วย
ใช่
ทานได้ด้วย
ทานได้ด้วย
สุดยอดอันนี้เผ็ดไหมเนี่ย
อันนี้เผ็ดปกติครับ
เผ็ดปกตินะเผ็ดปกติแล้วด่างสวยๆแบบนี้ค่ะโอเคฝากเบอร์ร้านค่ะ
084
084 811
811 4128 4128
4128นะคะ
ไม่งั้นก็อยู่ใน Facebook ก็บ้านบอนสีสวนนก
บ้านบอนสีสวนนกชัยนาทนะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะท่านใดสนใจโทรสอบถามกันค่ะขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะร้านนี้เป็นร้านไม้ของ YouTube ช่องดังนะคะหนุ่มเกษตรหนุ่มเกษตรวันนี้นำไม้มาวางจำหน่ายที่นี่นะ
ครับผม
เอ๊ะปกติแล้วหนุ่มเกษตรนำไม้ไปวางจำหน่ายที่ไหนคะ
ปกติเนี่ยคือวัดพระนอนจักรี
วัดพระนอนจักรีวันเสาร์
เริ่มที่จะเอามาขายได้ประมาณสัก2-3 อาทิตย์แล้วครับผม
อ๋อ
ธรรมดาก็อยู่บ้านอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลูกค้าก็จะสั่งทางเพจเกษตรใต้ฟ้า
อืม
ทาง Facebook รัฐศาสตร์คเนศประมาณนั้น
โอเคเดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ฝากเบอร์ไว้นะคะต้นนี้เขามีชื่ออะไรคะเนี่ย
เดลีจักรพรรดิด่างเหลืองที่หนุ่มเกษตรนำมาจากเกาหลีใต้นะครับผม
อ๋อ นี่นะคะ
นี่ไซส์เล็กๆก็มีครับผม
นี่นะ
ราคาเริ่มต้นที่ 1,200 ขึ้นไปอันนี้ก็ 1,700
1,200 1,700 แล้วต้นนี้ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็ 1,700 เพราะว่า
1,700
อาศัยความด่างมาเฉลี่ยกัน
อ๋อแล้วนี่เวลาเขาออกดอกมาดอกสีอะไรคะ
ครับผม ตัวนี้ ดอกจะเป็นสีออกอมๆเหลืองๆนิดนึง
อ๋อ
แต่ส่วนมากจะเห็นได้ยากมากเพราะว่ามันต้องต้นใหญ่ต้องรอให้ได้
ดอกต้องสวยแน่เลย ใช่ไหมคะต้องรอให้เขาฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับต้องฟอร์มเลย
แล้ว ต้นฟอร์มใหญ่สุดเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างนี้ประมาณครับแต่ว่าราคายังไม่ได้เปิดไว้
อ๋ อ อืมนี่ไม้นำมาจากเกาหลีเลยนะคะ
ครับผม ใช่ครับผมไม้ไฮบริดตัวใหม่เดลีจักรพรรดิด่างเหลืองเป็นตัวใหม่ของเมืองไทยครับผม
โอ
ยังมีจำน้วนที่น้อย ครับผมเป็นไม้ฟอกอากาศชั้นดีแล้วก็สวยงาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วอันนี้คือบ้านเราเรียกภูฉลุ
ไม่ตัวนี้จะเป็นลานิต้าด่างเหลืองครับผมคูมิเนต้าหรือลานิต้าด่างครับ
อ๋อ ค่ะลานิต้าด่างเหลืองนะคะ
ครับผมเปิดไว้ที่กระถางละ800 เอาไปตัดหรือจะเอาขึ้น
กระถางละ 800 บาทนะนี่สวยมากเลยเนาะ
ใช่ใบมันจะมีสองร่างครับจะมีร่างใหญ่ร่างใหญ่สวยมาก
อ่า ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเขาจะเป็นรูอย่างนี้แหละครับผม
จะเป็นรูแบบนี้นะนี่ถือว่าร่างใหญ่หรือเล็กเนี่ย
ใช่ อันนี้ร่างแรกครับ
ร่างแรกนะ
ครับผมร่างเล็ก
แล้วนี่คืออะไรคะสวยมาก
อันนี้ ระงดด่างสามสี
ระงดด่างสามสี
เป็นไม้ตอนะครับผมเนี่ยแทงขึ้นมาด่าง
นี่นะเป็นไม้ต่อนะคะอย่างนี้เปิดราคาที่
ครับผม ราคาที่เท่าไหร่600หรือ800ประมาณนี้แหละครับผม
ประมาณนี้นะคะ
แต่ต่อรองได้อีกครับผมตั้งราคา
แล้วเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้ล่ะคะ
แบ่งปันกัน เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับตั้งไว้ที่200เพราะว่ามันจากแม่ชมพูแบบชมพูจี๊ดนะแต่ว่าอันนี้มันยังสีมันยังไม่ออกครับผมสีมันยังไม่มา
ค่ะ แล้วช่อเก้าชั้นต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
โชคเก้าชั้นเปิดไว้ที่ 3,000 ต่อรองลงมา 2,500 ก็ยังได้เลยสำหรับ
โอ้
FC ของแลนแลนพาเที่ยวโอเคจัดให้
ช่องแลนแลนนะต้นนี้เปิดไว้ 3,000 บาทค่ะเพื่อนๆค่ะและนี่คืออะไรเอ่ย
Pink Princess นะครับ
Pink Princess นะ คะ
Marble King
อ๋อ Bubble King นะคะ
ชมพูชมพูชมพูนะครับผมอันนี้เริ่มต้นที่ 1,500 นะครับ
ชมพูสวยมากเลย 1,500 บาทนะ
ใช่ครับผม
1,500 บาทค่ะต่อรองได้อีกไหม
ต่อรองได้อีกทุกเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหา
ต่อรองได้อีกโอ้ยสุดยอดเลยแล้วไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ล่ะ
ถ้าไซส์ใหญ่ๆ
ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ล่ะ
ใหญ่ๆมันสวยงามใบมันใหญ่ก็ต้อง
ค่ะ ฟอร์มเขาสวยแล้ว
2,200 นะครับเปิดไว้ที่ 2,200 ไม้สามารถตัดได้ด้วยครับ
2,200 บาทนะ อุ้ย ตัดยกยอดได้แล้วด้วยทำจำนวนได้แล้วนะคะ
ได้ด้วย เอาขึ้นหลักก็ได้ใครไม่ตัดหรือจะเอาขึ้นหลักยังไงก็ขึ้นได้สบายๆ
โอ้โอเคเลยค่ะนี่ค่ะ
เนี่ยตัวนี้ก็นะ
เนี่ยอุ้ยฟอร์มสวยมากเลยต้นนี้
สวยเนาะ ชมพูชมพูเลย
มีจัดประกวดมั่งไหมเนี่ย
โอ้ถ้ามีประกวดผมว่า
ต้นนี้เนาะโดนเลยค่ะพี่ก็มองว่าสวยค่ะ
สวยมากครับ
แล้วนี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้เสน่ห์จันเขียวป่าด่างเหลืองครับผม
ป่ายังด่างเหลืองได้อีกนะโอ้
ใช่ครับเสน่ห์จันเขียวป่าด่างเหลืองครับ
โอ้ต้นนี้เปิดราคาที่
เพียง 3,500 เท่านั้นเอง
3,500 บาทนะคะ
เป็นไม้จำนวนน้อยครับผมเป็นไม้ป่าภาคใต้
นี่นะ แล้วเขาหอมไหม
น่าจะหอมนะ
เนาะปกติแล้วเสน่ห์จันทร์นี่ส่วนใหญ่แล้ว
แต่อันนี้ไม่ ลอง ไม่ค่อยหอมนะ
ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่บางทีเราต้องเด็ดเขาแต่อย่าเลย
ครับผม เนาะ
ทำลายเขาอันนี้ล่ะอันนี้อุ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่เห็นต้นนี้ก่อนเนี่ย
ครับผม อันนี้
พี่ยังไม่เคยเจอด่างแบบนี้เลยค่ะ
แก้วสารพัดนึกด่างขาวชมพู
แก้วสารพัด อุ้ยไม่เคยเจอเลยนะคะ
หลอดใหม่กำลังขึ้นมาด่างแน่นอน 100%
นี่นะ โอ้โห แก้วสารพัดนึกนี่นะ
เปิดไว้ที่ 4,700 แต่ถ้าหลอดนี้กลางขึ้นมาก็จะ
4,700นะ
5,000 ขึ้นไป ไม้ตัวนี้ส่งต่างประเทศอย่างเดียว
นี่นะ
เมืองไทยเริ่มมีน้อยแล้วนะครับผม
นี่นะคะ
ครับ แล้วก็ไม้
น้อยค่ะพี่แลนก็ไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยรื้อไข่เลยนะครับผม
ยังไม่เคยรื้อ
ไซส์แม่พันธุ์ครับผม
ไซส์แม่พันธุ์นะคะรื้อออกมาคุณต้องเจอไข่เยอะเลยนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่รื้อมาก็คือรับประกันต้องมีไข่อยู่แล้ว
โอ้สุดยอด
ไม่ต่ำกว่า 3ใบ
มีไข่แน่นอนอู้
ครับ
อุ้ยได้จำนวนเลยนะคะ
อันนี้ขอแนะนำครับผม ขอแนะนำจากช่องแลนแลนพาเที่ยวนะครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือจินนี่ด่างมิ้นเกาหลีใต้ที่
จินนี่จินนี่หรือจินมี่
ตอนนี้มี
จินนี่
จินนี่นะ
สวนไหนได้ไม้
ครับผม
ด่างมิ้นนะ
ไม่ครบไหมครับ
ด่างมิ้นเกาหลีใต้ครับผม
ค่ะ
เนี่ยนำเสนอนะครับ
น่าจะครบเพียงแต่ว่ารอการ
เมืองไทยยังมีน้อย
นี่ก็เมืองไทยมีน้อยเช่นเดียวกัน
เอามาเปิดตลาดครับผม
เจ้าหน้าที่ลงทะเบียน
เนี่ยมันจะออกมิ้นมิ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ๋อแล้วต้นนี้เปิดราคาไว้ที่ไหร่เอ่ย
เปิดราคาใบละ
นิดหนึ่งเพราะว่า
2,000
ใบละ 2,000 เท่ากับ
กระถางนี้ก็คือ
4,000 บาท
4,000
เรากลัวไม้จะหลุด
4,000 บาทนะคะเ
ครับผม
ไง
ป็นไม้ตัวใหม่นะคะเพื่อนๆขาเพิ่ง
นะ เพราะจริงๆ
ครับ
มาเปิดตัวที่เมืองไทยเราเนาะ
มันไม่หลุดหรอกมันครบ แต่
ใช่ครับ
เพิ่งมาเปิดตัวค่ะเนี่ย
ว่าก็กลัวไว้ก่อนเพราะไม้แต่ละต้นราคาแพงมาก
โอ้ยเก็บก่อนได้ก่อนนะคะเพื่อนๆขานี่ค่ะราคา
สวยมาก
4,000 บาทค่ะสวยจริงค่ะสวยจริงด่างมิ้น
ครับผมสวยมากหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับผม
หลอดใหม่มาแล้ว
แหมมินแน่นอน
แล้วเมื่อกี้พี่เห็นโชว์เก้าชั้น
โชคกระชันแป๊บๆใช่ไหม
ค่ะ
แป๊บๆเลย
แวบๆต้นนี้
แลนพาเที่ยวมาอัปเดตให้หนุ่มเกษตรก็จาก 3,500 ใช่ไหม
ค่ะ
เป็น 3,000 ไปเลย
3,000 บาทนะ FC ขา
ครับผม
FC แลนค่ะใช้เครดิตช่องนะคะต้นนี้เปิดราคาที่ 3,000 บาท
นั่นแหละกองนั้นแหละเอารถมาคอยแล้ว
ลดแล้วนะคะ 3,000 บาทยังไม่รวมค่าส่งเนาะ
ถ้านั้นเช็ค
ใช่ครับผม
ยังไม่รวมค่าส่งค่าส่งตามที่ไปรษณีย์กำหนดนะคะ
ครบแล้วก็คือขึ้นรถได้เลย
ครับ
แล้วต้นนี้ค่ะน้องคะต้นนี้
เพราะว่า
อันนี้
รถมาคอยนาน
ให้ไปเลย 250 ด่างชมพูหินอ่อน
อู้ด่างชมพู
หินอ่อน
250 บาทมีต้นเดียวเหรอ
มีต้นเดียวครับคุณพี่ครับ
มีต้นเดียวอุ้ยใครไวได้ก่อนนะคะต้นนี้ค่ะ
ครับผม เนี่ยชมพูเลยนะชมพูเลยนะครับ
อ๋อโอเคค่ะแล้วนี่
อันนี้ก็จะเป็นพินนาค
พินนาคนะเปิดราคา
พินนาควางข้อสองตาสองใบ วางข้อนะครับผม
วางข้อนะคะสองตานะข้างในข้างล่างมีสองตานะสองใบ
ครับผม เปิดไว้ที่ 6,500
6,500 บาทแล้วต้นนี้คืออะไร
ครับต่อรองได้ครับผม อันนี้จะเป็นสกิมเล็บซัดหรือว่าภูป่า
ภูป่านะ
ของภาคใต้เป็นไม้แรเป็นไม้ที่หายากครับ
ป้าน้อยครับป้าน้อยหนองม่วง
ต้นนี้เปิดราคา
ป้าน้อยมาที่
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 3,500
ร้านโกศลด่วนเลย
3,500 บาทนะ
ลูกค้าจะเหมาโกศลเดี๋ยวผมขาย
แล้วมาต้นสุดท้าย
ตัวนี้
เลยนะ
นำเสนอ FC
ต้นนี้
นับ1 ถึง 10ป้าน้อยไม่มานี่ผมขายเลย
เมืองไทยยังไม่มี
9 8
นี่นะ
7 6
เสน่ห์จันเขียวเอ้ยเสน่ห์จันเงินหรือด่างเหลือง
5 4 3
เสน่ห์จันเงินด่างเหลือง
ครับผมแลนพาเที่ยวเคยเจอมายังครับ
เมืองไทยเรายังไม่มี ยังค่ะยัง
นี่
เสน่ห์จันเงินด่างเหลืองนะคะเจ้าพระคุณขาโอ้ย
ครับผม พรุ่งนี้ จะร่วมประกวด
ประกวด
ครับผม
อ๋อต้นนี้จะเอาไปประกวดนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าไม่มีคู่แข่งเพราะว่าที่ไหนก็ไม่เคยมี
อ๋อ ใช่ไหมคะ
ครับผม
อู้โอเคค่ะโอเคค่ะ
ก็อันนี้ขอนำเสนอนะครับ ช่องแลนพาเที่ยวด้วย
ค่ะ แล้วต้นนี้เปิดราคาไหม
ตัวนี้ยังไม่มีราคาครับ
ยังไม่มีราคายังไม่เปิดราคาเนาะเพราะว่าบ้านเรายังไม่มี
เพราะว่า ใช่ครับไม่รู้จะตั้งยังไง ใช่ครับ
บ้านเรายังไม่มีนะคะโอเคค่ะพี่อยากให้น้องฝากเบอร์ไว้ค่ะหนุ่มเกษตร
ท่านผู้ใดนี่ได้ซื้อโชคเก้าชั้น ต้นใหญ่ไว้นะครับ
098
098
ครับ
เวนล็อกกลางๆเนี่ยจ่ายเงินแล้วแต่ยังไม่เอา
501
501
ต้นไม้ไป
6491
ข้างล็อกลุงตู่
6491 โอเคค่ะท่านใดสนใจไม้ค่ะ
มีใครซื้อไว้ไหมครับ
YouTube ช่องดังค่ะเพื่อนๆค่ะน้องเขาเคยทำงานถ้าใครเคยเข้าไปดูนะเคยเข้าไปชมค่ะ
จ่ายตังค์แล้วแล้วไม่เอาต้นไม้ไปนะครับเจ้าขอ งร้านเนี่ย ประสาทเสียนะครับเพราะว่าต้องนั่งเฝ้านะครับ
ช่องหนุ่มเกษตร Channel ใช่ไหม
ครับผมเกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน
ใครที่ซื้อแล้วลืม
เกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน
ถ้าใครซื้อแล้วลืมบ้าง
สามารถเข้าไปชมในช่อง YouTube ได้
ได้เพจก็ได้ YouTube ก็ได้
แล้วก็ เพจก็ได้ YouTube ก็ได้นะ
ใส่เสื้อสีน้ำตาลนะครับที่
ชื่อเดียวกันเลย
อ๋อโอเคค่ะท่านใดสนใจค่ะโทรมาสอบถามกันค่ะไม้ใหม่ๆแปลกๆเดินทางมาจากเกาหลีค่ะพี่ขอบคุณนะคะค่ะ
ไปซื้อ พี่เกษมหรือเปล่า ไปซื้อต้นไม้แล้วจ่ายตังค์แล้วไม่เอา ต้นไม้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ผู้ชายนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะก่อนจากกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กันต่อนะคะว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ